โอมจ้าโอม
พออีหยังมันจะพอควักไวๆ
ปวกตาบวิน
ดอกเห็ดปวกตาบนะครับพุ่นนะ
พี่ยังบ่เบิดพูดนี้
เออแต่ละดอกนี้ แกงอิ่มเลยนะครับหมู่เดียวนี่
ลอยอยู่แฮะโอ้ย โอ้ย
ดูอยู่เลย
โอ้ยงามแฮะจะปวกใหญ่มื้อนี้
ปวกขาวใหญ่นะครับ
โอ้น่าโอ้พุ่นอีกเฮ็ดผงเขาหน่อยเวียนตัวนี้ก่อน
สองดอกบนหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ดอกใส่มาทาน
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องพ่อกับหนุ่มหนึ่งกับไอวินนะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ้านมีกับหนึ่งในเสาร์ที่แล้วน้องหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันพฤหัสบดีเนาะจ้าตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดจ้าเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้ก็เข้าป่าเฮ็ดที่เก่านะครับแต่ว่ามื้อนี้มาน้ำป่าชุมชนมาน้ำตะเวนออกหมู่บ้านนี่แล้วน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
มาบ้านน้องเมฆนะครับผมในเขตบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลี จังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังจากเมื่อวานพูนขึ้นไปภูคำบาคุณน้องหนึ่ง
หกเนาะ
แม่นครับไปดูกันเบิ่งนะครับอยู่ในป่าบ้านน้องเมฆนี่สิได้สิมานเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เนาะ
จ้า
ไปครับ
ไปจ้า
อันนะครับเริ่มต้นเข้ามาก็มาเบิ่ง ว่าสิเข้ามาเบิ่งเห็ดผึ้งแดงครามนะครับอยู่นี่ แต่ว่าน้องหนึ่งเห็นหยังอยู่โพนพุ่น ไปเบิ่งน้องหนึ่งครับ
เห็ดปวก
เห็ดปวกตัวนี้น้องหนึ่ง นะครับ พุ่นนะ เห็ดปวกใหญ่แต่ว่า มีสีอยู่ตรงนี้
โอ้ยหาดอกที่หาสิพาไปเบิ่งดู
มา
โอ้ยงามแม่
นี่นะครับ
หือน่ะ
เห็ดปวกออกเลยครับป่าน้องเมฆ
หือ
ปวกใหญ่
ปวกใหญ่จ้ะปวกใหญ่มื้อนี้
ปวกขาวใหญ่นะครับพุ่นนะ
โอ้น่า
ดอกพอดีเลย
ทั้งพุ่นอีกไอ้วินทั้งพุ่นอีกพุ่นจูมงามเลยนะ
อืม ดูอยู่เลย
คือบ่เต็มโพดแน่
มีตัวนี้เตรียมไปจะหวานเลยครับนี่
น่า
พุ่นนะ
โอ้ยงามคักจ้า
ดอกบักใหญ่เลยครับ อ่ะนะครับบันอวยลงมาปลายางหน้านะครับ เห็ดปวกกระย่างหาจนวิ่งนะครับจะเธอได้โพนนะครับ เห็นโพนเดียว แล้วจังสีขึ้นไปหาบางอีกนะครับบัชาขาเมื่อ ลงมานี่มาเบิ่งเห็ดเมืองมันปูนะครับสิย่างบ่นะครับ เพราะว่าเว้นไว้มือหนึงแล้วนะครับ พอเห็ดแห้งหนึ่ง
เห็ดผึ้งตับเต่าไอ้วินมันจะไปเบิ่งเห็ดมันปู
เอา นี่นะครับ จนสี สิ้นเดือนสิงหาแล้วเนาะน้องหนึ่งพุ่นนะ
จ้ะ
พอแล้วว่าเห็ดมันปูบัน
แล้วจ้ะ
ตับเต่าก็มีดอกเดียว หาบ่ทันทั่วบ่
หาเบิ่งแล้ว
มันปูนี่แหละครับลายสวงนี่
นี่ ดอกไม้ สีผอมน้อยวินนะ
แม่น ตัวนี้สิคนละแบบกับเทิงเขาของว่านนี่ครับ
แม่นจ้ะ เพิ่นจูมเพิ่นเลยวิน
ปล่อยไว้อีกวันหนึ่ง
เอาตัวนั้น ตัวนั้นก็ปล่อย
นะครับ ดอกใหญ่เต็มที่เพิ่นนู้นนะ เฮ็ดเพิ่งเขาใหญ่ก็สิบ่ได้ไปเบิ่งดอกมื้อนี้เนาะ
มีน้อยรถพี่น้องเพิ่นไปหลายแล้วได้ได้
เห็นห้อยรถมันจังสมบูรณ์เพิ่นไปแล้วครับ อีกหนึ่ง งามอยู่นี่เนาะ สีเหลืองเข้มเลยครับ ตูม หมดแดงตัวนี้น้องหนึ่ง ทำห่างเพิ่น แต่เมื่อก่อนนี่นะครับ กำลังเห็นโอ้ยองเลย อีกนะครับ
แดงกัดตาย
สุดท้ายถึงมันแดงยองเลยเด้ตรงนี้
โอ้
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ตัวนั้นหมากแนงหมากคาโคมนะครับ
มาสามเถื่อกัดสามเถื่อได้เนี่ยเนี่ยพี่
หน่วยซุปเพิ่นก็กินได้เลยครับ
เห็ดปวกก็เห็นหน่อยพะโลเนาะ สองโคตรแม่ก็บ่
เกิดเนี่ยนี่ละส่วนนี่ จะมีโซนทั้งโขกกลางไปแล้วนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะนั่นเด้วินนุ่มน้อง
เกิดลายหักบ่หูมองเพิ่นปานใดนะครับทั้งพุ่นครับ ปลูกถั่วกับมานไปนะครับ
โอ้จูมเพิ่นอยู่ตัวไหนวิ
นี่ ไปมาเลย แค่นี้ก็สิบ่ค่อยใหญ่อันนี้ได้ครับคันบ่เหลืออยู่หกแล้วน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
พ่อแม่พี่น้องเริ่ม หันมาบริโภคหลายแล้วครับทางนี้ก็ได้ แล้วไปซิมแล้วก็ติดใจบัดนี้ จนเหลืองเข้มเลยครับ
นี่
เหลืองเบิดดอกเนาะน้องหนึ่งนี่
แม่นจ้ะ พี่อยู่ข้างกระตาพี่
ตัวนี้แบบดอกใหญ่อยู่นึง
แม่นจ้ะ
อ๋อตัวนี้ดี
ตัวนี้ปวกตาบนี่ไอ้วิน
ถือจิกันพอดี
น่ะ ขามันถือกิน
กับเห็ดปวกโพน
เดี๋ยวปนหนึ่ง
อ่ะนะครับขึ้นจากป่าย่างหน้าบ้านน้องเมก แป๊บเดียวมาพี่เลยครับป่าน้องจองห้องไห้นะครับ ใหญ่มาเอียงแล้วน้องหนึ่งขวกยังไปเบิ่งไกลๆครับ
อ้อมจ้าอ้อม
พอเอียงมันจะพอขวกไวๆ
ปวกตาบวิน
ดอกเห็ดปวกตาบนะครับพุ่นนะ
พี่ยังบ่เบิดพูนอีกพูน พูนอีก
ผมจอดรถไปนี่ผมบ่เห็นนะครับที่แรก ข้าจะหาเห็ดผึ้งแดงครามอยู่ พุ่นนะครับ เออแต่ละดอกนี้ หมูนี้ แกงอิ่มเลยนะครับหมูเดียวนี่ จักดอกหนึ่ง
ห้าดอก
ตัวเก่าเฮานี่ดิเอาเบิ่งอีกตัวเก่ากับเห็ดมันปูนี่ครับ
หาดอกคือกันเด้อเห็ดปวกโพนนี่วิน
ปวกโพนก็หาดอก
ปวกตาบเด้อยู่น้องเมฆนี่
<laughs> เอาเก็บเอาซุ่มนีู่
พ น
เออนะครับ
เอาเอาเห็ดปวกมาใส่เห็ดปวกแล้วบัดนี้
ให้เบิ่งนะครับเพราะว่า
อุ้ยฟังเสียง
หลายท่านปัจจุบันเก็บมาจะมองได้เนี่ยก็ไล่ไทม์ไลน์มาเลยแล้วนะครับแต่ละมือ
โอ้ ย
ปวดขา
แต่ละมือไปส่งหมองใดเพราะว่าถ้าอยู่ป่าล่างไปอันนี้เลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นถ้าอยู่ผู้นี่โอ้ย บ่ได้ก็คือแจบเลยแล้วครับอยู่ผู้
คักแห้งคักแห้ง เฮ้ย
นี่นะครับ
เฮ้ยน้องขาเพิ่นบัด
แข็งดีแห้งหอมกลุ่มเลยครับนี่
โอ้ยบ่ต้องเอาเรื่องแข็งเลยไอ้วินเอ้ยงามคักงามแน่พูนะ
เออ
โอ้ย
มีดเขาส่งแห้งนะครับมีด
ผ่านออยแฮะโอ้ย
นะครับ
คักคักคัก จักสิว่าคักส่ำใด
ตัวจังปุ่นอีก
จ้ะเฮ้ยใช่ละขาเอาขาก่อน
นี่ครับ ตัวนี้ละดอกใหญ่แห้ง <laughs> มันมึงค้าครับ
เอ้ย โอ้ย
โซ่อีกแล้วครับมันโซ่เป็นโซ่
โอ้ สู้จึงได้ไอ้นี่อีกดอกหนึง
หลายกว่าอยู่ ปลาโนไม่โจดมันเห็นสองดอกบนตรงนึง
เนียนจ้ะ
นางมากินเลยนึงหนึ่งดอก
โอ้ตัวนี้ถือหมดกัด ฮะ ตัวนี้ปนได้อยู่ อุ้ยหาดอกจากมือนี้
หืม นะครับ ใส่ตาเลย อ่ะ
คักไอ้วินแกง
จัดตัวเห็ดปวกโพ่นขึ้นมาเทิงเนี่ยหนึ่งเพราะว่าเพิ่นเบากว่า เดี๋ยวมันจะทับกันนะครับ
เห็นนะ เฮ้ยคักแฮะ มาแล้วมาแล้วไอ้วิน เขามาจอด
ยังยังยังมันทันมานแห้ง
จอดรถปุ๊บก็มัน
ไปไปเบิ่งหาเบิ่งอีกครับนี่กำลังเริ่มเข้ามาอยู่ส่วนป่าน้องแปลกอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ก็จะขึ้นไปจนหอดพุ่นละครับข้ามเต็นพุ่นละมื้อนี้
บรรทัด มันเห็ดปวกโพ่นคืออยู่น้องเมฆน้อยวินเนาะ
แม่นหมองก็ตั้งใจว่าสิมาเบิ่งเห็ดปวกโพนนำล่ะครับ ไปไปเบิ่งอีกครับทางบ้าน
อ้าวเห็ดกอดอกแดกของมื้อนี้เลยได้นี่ไอ้วิน
ก็แดงใหญ่นะครับ นี่อีกครับ
กอใหญ่จ้ะ อ้าวผึ่งแดงขามจ้ะ
อยู่เทิงหลุมนี่ก็เห็นอยู่ตัวนี้เทิงผู้บกดอกหน่อยหลายได้เมื่อวานนั่นหนึ่ง
แม่น
มืออื่นมือจะไปเบิ่งอีกอยู่จ้าครับ อีกหนึ่งหนึ่ง แดงคราม
อืม
ดอกใจมาทาน นี่ครับ
อืมตัวนี้ค่ะ
ดอกประหยัดแท้ละหนึ่งหนึ่ง
มึง
ขาก็เหยียบโกนเนี่ยประหยัดเนี่ยมันจะเมียนไหม
อืม
ขาตันขาโกน
โอ้ตัวนี้ก็โกน
ไปตื่มกันครับ
จูมเพิ่นในวินจูมเพิ่น
ดี
มีข้างผีอีกในวิน อุ้ย พี่
นี่เป็นยังไง ขาเป็นอยากเดานะครับเนาะ
แม่นุ่งดอกนั่นได้บ่น่ะ
ลูกทรงคืองา
อ้าว
คือขาตันซะแล้วเนาะ
ตัน
แม่นบ่
แม่นเลย
ทางนี้หนึ่ง
ผึ่งขาลายจ้ะ ถ้าคุณก็ขาลายคือกันนะพี่
กำลังเริ่มหลอกไม้แล้วเนาะนี่เนาะ
จ้ะ
ขาลายแล้วกะ
กอใหญ่จ้ะ
โอ้ยคนนะครับ
ทั้งพี่อีกไอ้วิน
แต่นี่
นี่
จ้ะตัวนี้สีเหลืองบ่นี่
แม่นตัวนี้สีแดง
ก่อเหลือง แกงเสร็จกันกับเห็ดปวกเป็นได้หนึ่งหนึ่ง
โอ้ยเสียบคือเก่า
หวานตื่มเลย นี่หนึ่ง
ตัวนี้ก็เฮ็ดมันปูอีกชนิดหนึ่งน้อยๆวินเนาะ
นี่หนึ่งหนึ่ง ตัวนี้สีชมพูนะครับ แบบน้อย
พี่น้องเพิ่นกินอยู่ได้เห็นเพิ่นเก็บอยู่บางหัน
แม่น
แต่ว่าสิใช้เวลาในการเก็บเนี่ย
ตัวตัวตัวนี้พลอยดีเลยนี่
แม่น
แต่มันเห็ดปวกก็เป็นเห็ดปวกไก่หน่อยนะครับ เปรียบเทียบใส่กับมันปูใหญ่
อีก
แม่นบ่
แม่นเอาโลดได้วินจูมเพิ่น
ก็แดงแจ้งหวาน นี่ครับ
ก่อแดงจ้า ตัวนี้เพิ่งขมิ้นบ่ แม่นอีหลี
ข้างนี้ตรงนึง
ข้างนี้ขาลายวิน
ทางผุนคาเนียนทางปีคาลายด้วย ทางนี้บ้าน
ผึ้งดำจ้ะ
ครับดอกเพิ่นสีดำเลยเด้ตัวนี้เนาะ
อืม
ใต้ท้องเพิ่นก็ได้ครับ ตัวนี้เห็ดเพิงขมิ้นนะครับนี่เบิ่งไกลๆตรงนึงชัดๆทางท้องเพิ่นจะเป็นสีครีมเนาะ
ผึ้งขมิ้นจ้ะ จ้ะ
ครับหลังดอกเพิ่นจะเป็นสีชมพูเนี่ยนี่ครับ ผึ้งขมิ้น อ่าทางนี้บ้าน
ผึ้งดำจ้ะ
เพิงดำหรือว่าเพิงทาน ตัวนี้ผัดทองสีเทาอยู่เนาะ
แม่
มีแบบทองสีดำกับทองสีเทาครับ อันนี้เห็ดผึ้งตองหรือว่าเห็ดผึ้งพอกมันนึง ครับ รสชาติดีกันได้นี่ครับนี่
แต่ว่าดอกสดเพิ่นสิมีกินแน่หน่อยวินนะเพิ่นกินเห็ดของเพิ่น
แม่น นี่ครับแดงอมน้ำตาลนะน้องนึง
จ้ะ
ตัวนี้
ผึ้งขมิ้นจ้ะ
ทางนี้เดี๋ยวบัน
ก็ใหญ่วิ
ก็แดงใหญ่วะ
แม่นจ้ะ
ช่องดอกบนน้องนึง
แม่นจ้ะ
พุ่นนะครับอีกดอกหนึ่งพุ่นนะ เก็บมาจะพุ่นเลยก็ได้น้องนึง
อุ้ย ปาดขาเห็ด
ดอกนี้บาน ใหญ่ใส่ชัดๆไปเลยครับ
โอ้ย ปื้ย คุณน่ะ
ตัวนี้แม่นบ่น้องนึง
แม่นจ้า
พุ่นนะ
มาพี่มาพี่
โอ้กอคือเก่าน้องนึง
โอ้ยอีกแล้ว
กำลังเหลื่อมออกใหม่ตัวนี่ทาง สะพอเห็นเห็ดเผิงขมิ้นเพิ่นออกเนาะ
แม่น
นี่ขนาดมาสวยๆเลยครับบ่ได้เข้าเบิดสุหม ข้ายำเห็ดปวก <laughs> หนึ่งแม่นบ่นี่ เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นจึงหนี
เพิ่นมาอยู่แล้วเนาะ พี่อีก
หลอกเปลือกเอาเลยตัวนี้ก็ถือกินคือกัน
โอ้ยเนาะ นี่อีกไอ้วินนี่นี่
เออ
ตัวนี้บ่ถือนี่ ธรรมดาอยู่นี่
เฮ้ยละดอกนี้
นี่ดอกเห็ด
โอ้โหจำยังเห็นอยู่ตรงนี้ นี่แม่นบ่นี่
แล้วก็คาไล่วิน
ของสัมพันธ์กันครับ
ตัวนี้เพิ่งขมิ้นจ้ะ
แบบมันหันนี่แล้วเนาะ
โอ้ยงามดอกนี่
ลายดอกอยู่ครับช่วงนี้หันขมิ้นแล้วก็
โกใหญ่จ้ะ
นี่นะครับ ออกมาอีกแล้วเด้อก่อแดงไงนี่นะครับ มัน
นี่ไอ้วิน
ตูมครับ
นี่ พี่ไอ้วินยับมากค่ะ
นะครับมันเป็นหน่วยบุกกอเลยครับ
นี่อีก
นี่จึงเป็นหน่วยบุกกอ
โอ้ยกำลังสิเก็บนี่เพิ่นว่า
จะนี่เห็ด
เอาตัวนี้ปัวกินในวิน
นี่นะครับดอกหน่อยก็ซ้ำนี่ก็ เสียไปซื้อได้กันบ่เอาเบิ่งนั่นน้องนึง
นี่นะ จ้ะ
อืมหลายดอกอยู่ตัวนี่
จ้ะ
นะครับ อยู่บนหนึ่ง
อืมนี่ใหม่อยู่เลย
นี่หน่อยบกเนาะ
เห็น
ก็ก่อลมนะครับ
โอ้ย
อืมคืองาม
พึ่งข้าลายโอ้ยว่าสิว่าอันนี้ติดมานำกันคือเก่า
นี่ดอกหน่อยแล้วนะครับ ตัวนี้หนึ่ง
เพิ่งไข่ไอ้วินนี่ดอกไง ดอกหน่อยเพิ่นนั่นแหละพวกไว้ อุ้ยไอ้วินมึงแน่
กำลังจะออกใหม่
เสื้อเพิ่นคือหลายแต่ปกผิดอันละ
นะครับหาจน มาหอด หัวสำนักสงฆ์น้องจองให้นะครับมันนี้ออกมาทางโซน นนทองพี่นะครับ ทางนี้ก็เป็นป่ามันเพิ่นแล้วนะครับนี่หัน หาจนว่ามันนี้ก็ โอ้สามโมงกว่าแล้วนะครับสามโมงแรงแต่ว่าอยู่กับบ้านนะครับผม ก็ย้อนนำเห็ดปวกนะครับแต่ว่าก็ไข่อยู่มาพออยู่เห็ดปวกตาบเป็นหมูอยู่นะครับ ถือว่าเป็นหมูสี่หาดอกนะครับ ไปหาเบิ่งหนองหนึ่งอยู่ทางใดทางผลมีบ่นะครับ เห็นบ่หนองหนึ่ง
เห็นเห็ดเผึ่งเขาสองดอกไอ้วิน
เพิ่งเขาออกใหม่คือกันบ่
นี่ไง
อืม
เห็ดเผึ่งเขาหน่อยเวียนตัวนี้ก่อน
ครับ
เขาหน่อยขาขาวนี่
เห็ดมันปู ใหญ่เริ่มเบิดก็มีคือผมมานะครับ เริ่มออกมาหลายชนิด โดยเฉพาะเห็ดปวกเทิงตาบเทิงโพนนะครับ ไปหาเบิ่งอีกหนึ่ง
ย้ำมาอีกครั้งหนึ่งไอ้วิน เอาน้อยอีหลีแต่แต่ดอก <laughs> พี่พี่
นี่
เกิดได้ไหมขึ้นนี่
เพิ่งเขา
เฮ้ย นั่น
อ่ามีจำโพนนี่แต่เก่า อ่ะแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอาเห็ดเพิงเขา งูสุดท้ายแล้วก็สิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องออกเมื่อแล้วนะครับ เบิ่งเห็ดปวกน้ำในจังสีกับบ่มีนะครับในหกนี้นะครับ จะห้อยเพิ่นมาขุดมันนกใหม่ๆ เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับผม นี่ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับในช่วงเห็ดที่กำลังออกใหม่ คุณนะครับน้องหนึ่งนั่งถ่ายทาง กำลังเปลี่ยนผ่านนะครับจากเห็ดมันปูใหญ่เห็ด ทั่วไปก็เห็นออกหลายชนิดอยู่ ไปเนาะน้องหนึ่งเนาะ โอ้อยู่ทางคุณครับ นะครับน้องหนึ่งก็มานั่งถ่ายเป็นยังไงน้องหนึ่งมื้อนี้
ดอกให้ไอ้วิน อ้อมจี แต่ก็ยังหมานอยู่
ดอกเห็ดปวกแล้วนะครับตอนสอนแห้งพุ่นนะ กลับไปที่แรกก็พอเลยเนาะอยู่ป่าน้องเมฆก่อนเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจะเฮ็ดปวก ปลาดงมิกนี่ก็ได้จักดอกไอ้วินหาบ่
หาหกดอกเทิงเห็ดปวกตาบดอกหนึ่ง
แม่นจ้ะแต่ว่ามาน้องจองนี่โอ้ยโผดแห้งหน่อยวินเนาะ
แม่เห็ดปวกตาบใหญ่นะครับ
ใหญ่ๆเลยจ้ะ
หมู่เดียวนี้หาดอกบ่น้องหนึ่ง
แม่นจะอ้อมโพดหน่อยเลยเนาะ
ก็มีเห็ดเกิดใหม่หลายชนิดอยู่ได้ครับนี่เห็ดเผิงทั่วไปเห็ดกอใหญ่นะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะรวมๆอยู่หน่อยวินเนาะ
เห็ดเผิงหลายชนิดรสชาติดีไว้แล้วครับที่เก็บมื้อนี้เนาะ
ก็ถือว่าโชคมันอยู่วินได้สองตาเขาอยู่เนาะ
แม่น
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้มินก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะไม้แรกของเขาก็เป็นป่าบ้านน้องเมฆแล้วก็มาบ้านน้องจองเนาะจ้ะกันก็ได้เห็ดหลายชนิดเนาะจ้ะเห็ดผึ่งเห็ดกอเห็ดมันปูก็ได้เนาะจ้ะที่หลักๆของเขางามๆเลยก็เห็ดปวกเนาะจ้ะเทิงปวกตาบเทิงปวกโพนเนาะจ้ะได้สองกระตาถือว่ามันสุดยอดอยู่เนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้มินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้มินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ สุดยอดความหมานอีกมือหนึ่งนะครับมื้อนี้เห็ดปวก ดอกใหญ่งามๆนะครับมาตรฐานราคาดีนะครับ รสชาตินี้ ขั้นเทพเลยนะครับในบรรดาเห็ดป่าก็คือเห็ดปวกเห็ดโคนนี่แหละนะครับผม ก็มีเห็ดหลายชนิดที่น้องหนึ่งบอกไปนะครับผม พิกัดก็ตามที่บอกนะครับผมอยู่ในเขตตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีพ่อแม่พี่น้องถนัดทางใดหูทางใดก็เข้าหาเบิ่งนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์สาบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกันผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ